ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยน วัดใต้ รุ่น2หลังหนังสือ3แถว และเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ รุ่น4หลังหนังสือ3แถว มาให้เพื่อนๆได้ฟัง เหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ รุ่น2หนังสือด้านหลัง3แถว สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2490 หลังจากที่ หลวงพ่อได้มรณภาพลงแล้ว โดยลักษณะเหรียญเป็นเหรียญเสมาทรงสูง มีการสร้างด้วยเนื้อเงินและเนื้อทองแดง จำนวนการสร้างไม่ได้ระบุไว้ ลักษณะด้านหน้าของเหรียญ มีรูปหลวงพ่อเปลี่ยนครึ่งองค์ห่มจีวร ลดไหลพาดผ้าสังฆติ มีหนังสือไทย ในเหรียญด้านหน้าเขียนว่า หลวงพ่อวัดใต้ ด้านหลังมีอักขระยันต์ ใต้อักขระยันต์มีหนังสือไทยเขียนว่า พระวิสุทธิรังสี วงเล็บเปลี่ยน วัดชัยชุมพลชนะสงคราม 2405 ถึง 2490 สำหรับเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยน วัดใต้รุ่น4ด้านหลังหนังสือ4แถว สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2490 เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเพื่อแจกจ่ายในงานศพของหลวงพ่อ โดยลักษณะเหรียญเป็นเหรียญเสมาทรงสูง แบบเดียวกับพิมพ์หนังสือ3แถว แต่มีการแก้ไขบล็อก ด้านหลังใหม่ มีการสร้างด้วยเนื้อทองแดงจำนวนการสร้างไม่ได้ระบุเอาไว้ ด้านหน้าของเหรียญ มีรูปหลวงพ่อเปลี่ยนครึ่งองค์ห่มจีวร ลดไหล่ พาดผ้าสังฆติ มีหนังสือไทย ในเหรียญด้านหน้าเขียนว่า หลวงพ่อวัดใต้ ด้านหลัง มีอักขระยันต์ใต้อักขระยันต์มีหนังสือไทยเขียนว่า พระวิสุทธิรังสีเปลี่ยน เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี วัดชัยชุมพล ชาตะ 2404 มรณะ 2490 พุทธคุณ เหรียญของหลวงพ่อเปลี่ยนนั้นมีประสบการณ์มากมาย ทั้งเรื่องปืนมีด รับรองได้เลยทีเดียว เพราะหลวงพ่อเป็นนักเลงเก่า ชอบทางคงกระพันชาตรีอยู่แล้ว ส่วนในเรื่องเมตตาในคาถาข้อแสดงอยู่แล้วว่าทั้งสองมรรคผล พร้อมจัดว่าเป็นเครื่องครบ ใครมีไว้ครอบครอง รักษาไว้ให้ดี ปัจจุบันนั้นหายากยิ่งนัก ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเปลี่ยนในรุ่น 2 และรุ่น 4 ที่ Tee Review นำมาเล่าให้เพื่อนเพื่อนได้ฟังในวันนี้สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ